ทุกข์เนี่ยเป็นของที่ไม่มีใครชอบ แต่ความเพียรนี่เขาพร้อมที่จะเข้าไปลุยได้ เข้าไปลุยในจุดแห่งทุกข์นั่นแหละ จนว่า ความเพียรยิ่งกว่าทุกข์อีก อยู่เหนือทุกข์ ถึงว่าตอน วันนี้ปวดปวดหัวเลยล่ะ ตั้งใจทำอานาปาปกติของเรา เราก็ทำกันละหมื่นหนึ่ง พอเริ่มปวดคอมั่งปวดนั่ง ปวดจมูกมั่ง จมูกหายใจข้างเดียวมั่ง แทนที่จะได้วันละหมื่น มันก็ไม่ถึงนั่นแหละ แต่ได้ตั้งใจว่าไหนๆหมื่นไม่ได้ก็ขอให้ได้แปดพัน พอยิ่งทำทุกข์มันยิ่งแรงขึ้นแรงขึ้น เอาแปดพันไม่เอา เอาสักห้าพันก็พอ เอาห้าพันก็พอ แต่ถ้าว่า ใครที่ มีความเพียรอันยิ่งใหญ่พร้อมกับความตั้งใจ ก็จะประคับประคอง ประคับประคอง ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ เอาละ สามพันแล้ว เอาสี่พันแล้ว เอาบอกว่าอีกพันหนึ่งก็จะหยุด พออีกพันหนึ่งก็จะหยุด ก็เอากลับโผล่ขึ้นมาอีกเป็นหกพันอีกเจ็ดพันอีก เก็บเล็กเก็บน้อย เก็บเล็กเก็บน้อย ไปถึงหมื่นจนได้นะ ฉันนี่เวลาทำอานาปานะ ไอ้ถ้าให้เหลือเศษ หรือว่าฉันทำมาได้สามพันแล้ว แต่ถ้าให้เหลือเศษสัก สามร้อย สี่ร้อย ฉัน ฉันไม่ชอบ ฉันอยากให้มันลงตรงที่ว่า สามพันห้า สี่พัน น่ะ แล้วเลขกลมๆสวยๆก็ให้มันเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์ทุกตัวเลย ถ้านึกขึ้น สามพัน แล้ว ก็ ทยอยทำให้ได้อีกพัน ถ้าเกิดว่าไปทำไว้ สามพันสาม เนี่ย ฉันจะอึดอัดเลย เสียดาย สามพันสาม เนี่ยนะ แล้วก็เสียดาย ถ้าเราทำเพิ่มอีก เราก็จะได้ สี่พัน เพราะฉะนั้นเวลาทำเนี่ย อานาปานี่นะ ถ้าหาว่าฝืนจริงๆ ทำไม่ไหวจริงๆแล้ว ฉันจะประคองไปให้ได้จนถึง แปดพัน น่ะ พอถึง แปดพัน แล้วฉันถือของฉัน ฉันถือว่าครบหมื่นแล้วล่ะ เพราะอะไรล่ะ ฉันจะเก็บตกไปเรื่อยๆ เพราะท่านถึง เก้าพัน แล้วฉันก็เสียดายแล้ว การที่เราได้ เก้าพัน กับได้หมื่น ได้หมื่นเนี่ยมันผิดกันนะ เก้าพัน ก็อีกเลขหนึ่ง หมื่นก็อีกเลขหนึ่งนะ ความรู้สึกมันผิดกัน นี่ก็เรียกว่าความเพียรที่ประกอบด้วยวิริยะ ประกอบด้วยปัญญานะ ประกอบด้วยปัญญา ประกอบด้วยความตั้งมั่น ตั้งใจจริงว่าจะทำให้ครบด้วยสัจจะหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นความเพียรนี่มันจะอยู่เบื้องหลังความสำเร็จ